ในส่วนของสาขาบริจาคอวัยวะและดวงตานะคะ ซึ่งเราก็จะมีผู้ใหญ่ในกระทรวงนะคะมาให้กำลังใจเรานะคะวันนี้เนี่ย
ป่วยทั่วประเทศที่ต้องการรับบริจาคอวัยวะ ว่าใครสำคัญที่สุดใคร
ทุกท่านนะคะก็สามารถรับได้นะคะทางด้านล่างวันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของการตรวจเยี่ยมนะคะการดำเนินงานจัดหาแล้วก็บริการดวงตานะคะโดยเราจะมีการลงเยี่ยมกันนะคะสำหรับโรงพยาบาลเครือข่ายรายสุขภาพนะคะซึ่ง ค่ะขออนุญาตนำเข้าสู่ช่วงของพิธีการนะคะ
งานจัดหาและบริการดวงตา และการรับบริจาคและปลูกถ่าย สาขา รับบริจาคการปลูกถ่ายอวัยวะเขตสุขภาพที่ 4 ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์รับบริจาคอวัยวะและปลูกถ่ายอวัยวะในเขตสุขภาพที่ 4 รับบริจาคอวัยวะ ระบบบริหารจัดการแหล่งสนับสนุนความร่วมมือต่างๆ ทัศนคติที่ดีของบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข ทั้งนี้
เรื่องของการ รับบริจาคและปลูกถ่ายอวัยวะนะครับ ก่อนที่จะพูดถึงศูนย์รับบริจาคอวัยวะของสภากาชาดนะครับ ถ้าใครจบจุฬาจะรู้จักกัน นั้นก็เป็นสามที่จุฬานะครับ อยู่นั่นแหละ นะครับพอทำราชการอยู่สมัยหนึ่งเป็นปลัดกระทรวงเนี่ยนะครับทาง อาจารย์นยาก็มาหาบอกให้ นะสมัยเมื่อปี 64 มันก็มันเจอโควิดเข้าไปด้วย
ดำเนินงานนะครับ ของเราเริ่มดำเนินงานมาตั้งแต่ปี 58นะครับ 58 59 แต่ว่าข้อมูลตอนนั้นมันยังตั้งไข่โรครุกอยู่นะครับ ก็เลยจะเริ่มเก็บข้อมูลเยอะมาก อุบัติเหตุเยอะมากครับ คนไข้ hospital death เนี่ยก็เลยสูงขึ้นนะครับ
แล้วก็มี Fellow Cornea อยู่1ท่าน ทั้งหมดรวมกัน 11 นะคะ รวมกันแล้วเนี่ยอันนี้คือรายนาม OTC 13 ท่าน ซึ่งไม่ได้มาปรากฏอยู่ณที่ประชุมนี้นะคะ เนื่องจากเป็นคนที่อยู่ใน Service Plan สาขาตา อันนี้ค่ะคือ
บริจาคอวัยวะนะคะแล้วก็ในส่วนของสาขา Service Plan จักษุนะคะซึ่งสองสาขา